สวัสดีครับผมช่องของ Re-Fav นะฮะวันนี้ก็เนื่องจากคุยกับน้องท่านหนึ่งอีกแล้วนะฮะก็คือ ก็น้องเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการใช้ iRig นะเบื้องต้นที่ใช้ iRig ที่เป็น ตัวที่ต่อกับโทรศัพท์นะ iRig นะเดี๋ยวนึกภาพกันออกว่า iRig คืออะไรก็ ก็น้องๆหลายคนจะเข้าใจผิดว่าไอเอา iRig มาต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อจะได้อัดเสียงนู่นนี่นั่นจริงๆ เอ่อ iRig มันเป็นแค่ตัวแปลงเนาะเป็นแค่ตัวแปลงขั้วโทรศัพท์เพื่อจะให้เราอัดเสียงเข้าโทรศัพท์ได้เพื่อเล่นกับแอปพลิเคชันอะไรประมาณนั้นนะหลักการของเขาคือเริ่มต้นมาจากแบบนั้นอ่ะวันนี้ก็เลยคุยกันต่อว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผมมีอุปกรณ์แบบนี้แบบนี้คือมีเอฟเฟกต์ multi effect กีตาร์แล้วก็ มีกีตาร์นะ <laughs> แล้วก็มีลำโพงมีอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราจะอัดเสียงเข้าไปอย่างไรจะต่อมิกเซอร์หรือไม่จะอะไรเข้าคอมพิวเตอร์โดยที่เขาไม่ได้ใช้ Audio Interface แบบนี้ก็ จริงๆมันก็อัดได้นะอัดได้อัดได้เข้าไปใน ซาวด์การ์ดออนบอร์ดนั่นแหละ ซาวด์การ์ดออนบอร์ด ก็คือ มันก็คือ Audio Interface นั่นแหละเอานะมันก็คือ Audio Interface เหมือนกันนั่นแหละในคอมพิวเตอร์ก็คือมีทั้งเสียง ของไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนั่นเองเหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมามาพามาต่อกันข้างหลังก็แล้วกันนะจากน้องที่ใช้มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมนะเอาให้ตรงตามความต้องการเอฟเฟกต์อันนี้ผมก็มีเอฟเฟกต์แต่ว่า วันนี้เดี๋ยวจะบอกวิธีการที่เราจะ เอา backing track มาจากในคอมก็แล้วกันเพราะน้องๆส่วนใหญ่ผมว่าก็อยากจะทำ cover ที่ เป็นเพลงคนอื่นนะนะเป็นเพลงของ ศิลปินที่เขาลง YouTube อะไรประมาณนั้นก็จะเล่นไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยจริงๆแล้ว อืมผมเคยลองมานานมากแล้วมันเมื่อก่อนมันเหมือนจะเคยจะจะทำได้นะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบ Windows รุ่นใหม่ไม่แน่ใจแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะได้แต่ทำวิธีผมก็จะง่ายกว่านะฮะวิธีการที่เราจะสามารถแก้ไขได้ด้วยนะฮะก็จะได้ไม่ต้องอัด เสียงที่อยู่ใน track เดียวกันกับเสียงที่เราอัดเข้าไปเช่นเราเปิดเพลงอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วอัดไปพร้อมกันด้วยนั่นจะเป็นพวกโปรแกรม capture หน้าจออะไรประมาณนั้นประมาณนั้นมันจะสามารถทำได้ประมาณนะทั่วไปนะ ก็เป็นพวก โอ บี เอส พวกอะไรเนี่ยมันมันจะสามารถ capture เสียงที่อยู่ในใน YouTube ในอะไรก็แล้วแต่ที่เราเปิดในคอมพิวเตอร์มันจะติดแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้มาทำวิธีนี้กับ Vegas ดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเพราะเห็นหลายๆคนก็จะถนัดเรื่องใช้ Vegas กว่าพี่ใช้ Vegas ง่ายกว่าโดยพวก Cubase พวกอะไรอาจจะ อืม มันก็ค่อนข้างจะไป ทางการบันทึกเสียงนะฮะแบบ Home Studio มากขึ้นละใครจะลองทำ cover ง่ายๆแล้วก็ได้คุณภาพเสียงก็ไม่ได้แย่นะฮะก็ใช้ได้จริงๆนะโอเคเบื้องต้นเราก็มีนะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรก็ได้ตอนนี้ใช้ Boss จิกร้อยเนื่องจาก ถ้าใครมี Arc In ได้เลยเอาอีกเครื่องนึงมาต่อก็ได้แต่เครื่องนี้ไม่มี <laughs> เดี๋ยวผมเอา backing track ในคอมพิวเตอร์มาวางให้ดูแล้วกันว่าทำยังไงอ่ะจากนั้นผมจะใช้สายแบบนี้นะฮะ นี่ สาย สามจุดห้า มิลนะฮะเป็นสายยาวๆ ทั้งสองฝั่งนี้แหละจะเป็น สามจุดห้า มิลเหมือนกันเลย นี่ผมใช้สายนี้นะ สามจุดห้า มิลก็คือเหมือน มันเป็นหัวแจ็คของหูฟังอะแต่ว่าทั้งคู่ก็คือสายเดียวกันเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เขาเรียกว่าแจ็ค สามจุดห้า มิล ทั่วไปนะส่วนอีกอีกเส้นหนึ่งเหมือนกัน นะเหมือนกันเลยนะแต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เราจะต่อออกจากช่อง phone ของเอฟเฟกต์นั่นเองนะผมก็เลยต้องใช้ตัวแปลงนั่นเองนะสายถ้าถอดมาเหมือนกันหมดผมมีตัวนี้สองเส้นนะฮะ นี่นี่เหมือนกันหมดสี่เส้นหัวเหมือนกันหมด สามจุดห้า มิลเหมือนกันหมด เอ้าหลดมืออีก นี่ นะเหมือนกันหมด แล้วก็ใช้ตัวแปลงนะตัวแปลงสเตอริโอ นี่แบบนี้คือตัวแปลง อ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปด้านหนึ่งเพราะเราต้องการที่จะออกจากเอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะประมาณนี้ ก็ผมก็จะต่อออกช่อง phone ช่องหูฟังของเอฟเฟกต์นะมันก็จะได้สัญญาณที่เป็น เขาเรียกว่าสัญญาณด้าน low มันก็จะทำให้มันไม่ peak ง่ายถ้าเราไปต่อช่วง mono มันก็จะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องต่อช่อง phone นะเสียบช่อง phone ไปเลยนี่ อ่าเสียบไว้แล้วนะตรงนี้อีกเส้นหนึ่งก็ เสียบกีตาร์ครับ อ่ะแจ็คอีกเส้นหนึ่งเป็นแจ็คกีตาร์นะอันนี้ mono ปกติ input เรียบร้อย เสียบแจ็คกีตาร์แล้วก็ output ออกไปเราจะไปเข้าที่หลังคอมพิวเตอร์กันมา วางเรียบร้อยมาจะดูที่คอมพิวเตอร์โอเคเรามาที่ด้านหลังคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์ก็จะมีช่องเสียบที่เป็น onboard ก็เป็นแบบนี้นะมีสี ฟ้าสีเขียวสีชมพูอะไรแบบนี้นะ ตัวคู่ของมันเวลาเราเสียบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วว่ามันคืออะไรบ้างส่วนใหญ่สีเขียวก็จะคือ อ่าลำโพงนะฮะก็คือลำโพงที่เราจะต่อลำโพงคอมพิวเตอร์ทั่วไปอะไรก็สามารถใช้ได้อันนี้เนื่องจากอันนี้ผมต่อมาจากเอฟเฟกต์เนาะ เส้นหนึ่ง สีฟ้าของผมเนี่ยของผมสีฟ้าจะเป็นไมโครโฟน สีชมพูจะเป็น line in ผมจะต่อเข้า line in ก็คือสีชมพูเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าจอว่าจะเป็นยังไงนะ ต่อที่สีชมพูนะฮะอันนี้ก็คือมาจาก เอฟเฟกต์นะอันนี้มาจากเอฟเฟกต์ขั้วนี้ที่ต่อหัวแปลงเนี่ย เสียบเข้าไปที่สีชมพู คือตัวนี้ของผมเป็น line in เพราะผมจะใช้ line in เพื่อให้เสียงมันดีหน่อยจากนั้นอีกเส้นหนึ่ง ที่เราจะไปต่อลำโพงก็ลำโพงเดสก์ท็อปทั่วไปลำโพงคอมพิวเตอร์ที่เราจะฟังเสียงนั่นแหละ ก็เป็นแบบนี้แต่ทีนี้ผมไม่มีลำโพงเดสก์ท็อปผมก็จะต่อเข้าลำโพงมอนิเตอร์ของผมนี่แหละ ด้วยการใช้สายแบบนี้นะฮะอันนี้แล้วแต่ของใครมีนะนี่คือช่องเสียบลำโพงเนาะ ในคอมพิวเตอร์ปกติเรียบร้อยเสียบแค่นี้สองอันนะฮะโอเคเรามาดูกันที่หน้าจอหน้าผมมืดนิดนึงมันย้อนแสงนะอ่ะโอเค เบื้องต้นเราเข้าไปที่ Control Panel ก่อนเลยนะฮะ อ่าพิมพ์คำใน search ก็ได้นะว่า Control Panel นะพิมพ์ Control Panel เนี่ยนะมันขึ้นอยู่แล้วนะนี่ Control Panel App นะฮะ เปิดขึ้นมา มันก็จะมี Hardware and Sound เข้ามาในนี้ก็เราต้องเซตค่ามัน ถ้าเกิดว่าเข้าหน้าปกติของ Windows สิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะอีกหน้าตาหนึ่ง อันนี้เข้าเป็นแบบรุ่นเก่ามันจะปรับง่ายนะโอเค เข้าไปที่ Hardware and Sound นะฮะ จากนั้นเราไปที่ <coughs> Manage Audio Device นะฮะ มันก็จะเข้ามาที่นี่นะ จะเห็นว่า มี อะไรที่มันใช้งานอยู่นะ เช่นตัวนี้คือลำโพงก็คือ Playback ที่เราจะเปิดฟังเสียงนั่นแหละเรา test ได้ นะ <coughs> ปกติแล้วมันจะชื่นขึ้นชื่อของ ซาวด์การ์ดออนบอร์ด ของเราเนาะ อ่าแบบนี้ถ้าเรา test มันก็จะมีเสียงแบบนี้นะ กดแล้วก็คลิกขวา อ่า test ซ้ายขวาเรียบร้อยแปลว่าตัวนี้ สามารถใช้งานได้ละออกลำโพงเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็ไปที่ recording recording ก็ต้องมีไมโครโฟน ตอนนี้ผมเสียบอ่ะผมเสียบผิดช่อง <laughs> โอเค เสียบผิดช่องเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะ เมื่อกี้เราเสียบสีชมพูใช่ไหมมันต้องเสียบสี ฟ้าสีฟ้าสีฟ้า ผมเสียบสลับ อ่ะเดี๋ยวดูความเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนี้มันเป็นไมโครโฟนอยู่ ผมจะเสียบช่องที่เป็น เอ่อ line in นะเสียบผิดเสียบผิด ปึ๊บ อ่ะโอเคเห็นไหมฮะพอเสียบ line in หน้าจอก็จะเปลี่ยนไป เป็นมี line in เข้ามาแล้ว เดี๋ยว อ๋อ ไม่ได้เสียบเอฟเฟกต์ ปึ๊บเข้าไป อ่ะ มี line in แล้วนะ นี่เสียบ line in เข้าไปแล้ว line in ก็ทำงานอยู่นะฮะ ตอนนี้ถ้าเราบอกว่าเสียบแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะจากที่เราจะเล่น จะไม่ดัง แต่ตอนนี้ที่ดังเพราะว่าผมทำแล้ว ถ้า <laughs> เราจะมาต้องเซตตรงนี้นะ เข้าที่ตรง recording แล้วก็ที่ line in หรือว่าไมโครโฟนของเรา แต่ว่าผมว่า line in เสียงดีกว่า เข้ามาที่ line in เข้า property นะฮะ แล้วก็เข้ามาที่ listen แล้วก็เลือกตรงนี้นะ listen to this device นะฮะ กดติ๊กขึ้นมานะปกติมันจะไม่ได้ติ๊กอยู่แหละเรากดติ๊กเข้ามา listen to this device แล้วก็ apply แล้วก็โอเคนะฮะ จากนั้นก็เรียบร้อย เราก็จะได้ยินเสียงที่ มันเป็นการมอนิเตอร์เสียงนั่นแหละ จากเอฟเฟกต์ ออกลำโพงนะฮะ มันก็จะเป็นแค่นี้แหละนะ อ่ามันก็จะได้ยินเสียงเข้ามาแล้วในคอมพิวเตอร์เรียบร้อย จากนั้นเราไปกันที่โปรแกรมนะฮะที่เราจะบันทึกเสียงน้องๆก็ ส่วนใหญ่ก็ จะเน้น Vegas กันนะฮะทีนี้ ถ้าบอกว่าเราเล่น Vegas เราจะเอา backing track จากไหน หลายๆคนบอกว่าอยากจะอัดเสียงหน้าจอไปเลยมันง่ายกว่า มัน มันมันยากกว่าสำหรับผมนะ ผมว่า <laughs> หน้ามืดอีกแล้วเนี่ย โอ้แดด แดดมันย้อนแสงนะฮะพอดีไม่มีมุมตรงนี้อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะหน้ามืดก็หน้ามืดไปได้ยินเสียงก็พอละ โอเคเราก็เข้าไปที่ Vegas ก็ได้เลยนะลอง test ที่ Vegas ก่อนก็ได้นะฮะ ว่าสัญญาณกีตาร์ของเราเข้าแล้วหรือยังนะฮะเราค่อยเอา backing track มาวางทีหลังนะฮะ อันนี้สำหรับน้องที่มีอุปกรณ์ตามนี้เนาะมีเอฟเฟกต์มีอะไรแล้วก็ ง่ายๆเลยแบบนี้อ่ะลองดูก็ได้ลองกด recording create record เข้าไป new track นี่โอ้อ่าเลือกที่เก็บนะฮะ เก็บที่ไว้ที่ วิดีโออ่า แบบนี้เห็นไหมฮะมีสัญญาณอยู่ อันนี้ก็คือปรับเอฟเฟกต์ตามความต้องการเรานะว่ามันจะให้ดังขนาดไหนก็ลองมา sound check ตรงนี้ได้นะ มาอันนี้ขึ้นอยู่กับเสียงเอฟเฟกต์ของแต่ละท่านเลยว่าเสียงมันดีหรือไม่ดีนะ <laughs> ก็วัดกันตรงนี้ก็แล้วกันอันนี้ผมมันเป็น Boss จิกร้อยก็เสียงค่อนข้างที่จะ เป็นแบบ high-end นะฮะมันก็ คุณภาพเสียงก็สูงลองเปิดฟังดูก็ได้มันก็ต้องมีเสียงนะตรงนี้ นะนี่ก็คือเสียงจาก เอฟเฟกต์ของเรานะฮะ อ่าโอเคอันนี้ผมจะลบออกไปก่อน เพราะไม่ได้ใช้นะอ่าจากนั้น เราจะเอา backing track มาได้อย่างไรโอ้หน้ามืดโคตรเลยเนาะ <laughs> เวลาแดดมันซ้อนโอเคผมก็มากังวลเรื่องแดดอยู่อ่ะไป ที่ เราดู YouTube ทั่วไปนะที่มันเป็นเพลงพวกอะไรมันสามารถที่จะดาวน์โหลดได้หมดแหละนะทุกอันนะเรามาวางที่ Vegas ได้หมดนะผมจะเลือก backing track สักอันหนึ่งก็แล้วกันนะลองฟัง
Ford Ranger Wildtrak สมรรถนะล้ำพร้อมเทคโนโล
ballad ballad ไง อ่าแบบนี้นะฮะก็เหมือน YouTube อื่นๆแหละเราใช้คอมพิวเตอร์มาเราพิมพ์ เอส เอส ได้นี่คือเขาไม่ได้ ห้ามอะไรนะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะ ปึ๊บ กด เอส เอส เข้าไปด้านหน้าเมื่อกี้ทำเหมือนผมนะแล้วกด อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะเรากดดาวน์โหลดตามไฟล์ที่เราต้องการจริงเราไม่ได้จะใช้ภาพเขาอยู่แล้วจะเอาแค่เสียงนะฮะ แต่เราดาวน์โหลดมาทำเป็น เอ็ม พี โฟร์ ไป อ่าโหลดมาเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้นะอยู่ด้านขวาตรงนี้อ่าได้ละ Cinemax ปิดไปเลยเพราะว่าเราจะไปวางไว้ที่ Vegas นั่นเองเราก็ Import มานะครับเป็น Media นี่อยู่ในนี้นะ เปิดเข้าไปจากนั้นก็ ลากมา ลากมาวางนะฮะ เสร็จแล้วนี่ จากนั้นเราไม่อยากได้ภาพเขาเราก็ เฟดภาพออกไป เฟดเฉพาะภาพนะฮะคลิกก่อนคลิกเป็นรูปภาพแล้วก็เฟดเฉพาะภาพออกไปมันก็จะไม่มีภาพแล้วมันก็จะมีแค่ เสียงนะฮะนั่นเองนะตรงนี้เราก็สามารถที่จะอัด track เข้าไปได้เลยนะ อ้าว มันไม่ได้เริ่มต้น <laughs> ตรงนั้นไม่จุดเริ่มต้นอ่ะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นการถ่ายวิดีโอไปในตัวเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอด้วยกล้องตัวนี้แหละนะฮะ ถ่ายวิดีโอการเล่นนะผมปรับต่ำดีกว่า อ่ะแบบนี้ ผมก็จะอัดเสียงเข้าไปใน Vegas เนี่ย แล้วเดี๋ยวเอาภาพตรงนี้ที่เราเล่นเนี่ยให้มาเป็น วิดีโอเหมือนเราทำ cover นั่นเอง อ่ะไม่เป็นไรเนาะเสียงแสงมันย้อนมากแดดมาข้างนอกมันแรง ผมใช้มุมนี้มันก็เลย อ่าก็ปรับเอฟเฟกต์เสียงกีตาร์เราให้มัน balance กันกับ ที่เราจะอัดก็แล้วกันนะฮะตอนนี้ อัดได้เลย ไปเริ่มต้นตรงนี้ มาเดี๋ยวผมจะหนึ่ง สอง สามแล้วอัดตัวนี้เข้าไปนะ ตามนี้เดี๋ยวจะตัดวิดีโอใส่เข้าไปให้เห็นว่าทำยังไง โอเค อ่ะสั้นๆ ตรงนี้ก็เป็น track ที่เราอัดกีตาร์แล้วเดี๋ยวดูรูปพร้อมกันเลยกันนะ ตรงนี้ต่อไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ต้องตัด เราได้ ไฟล์ภาพมาเรียบร้อยกับไม่ใช่ไฟล์ภาพไฟล์เสียงนะไฟล์เสียงที่เราอัดเข้าไปเมื่อกี้ร่วมกับ backing track ลองเปิดฟังดูก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ดังเกินไปเราก็ปรับ ตามความต้องการเรา อ่ะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะเอาภาพจากในนี้ไปใส่ให้ดูนะหยุดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน โอเคย้ายมุมกล้องมาตรงนี้ดีกว่านะก็เมื่อกี้ผมลงไฟล์จากวิดีโอตรงนี้ที่เราเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะไฟล์มันก็จะอยู่ในนี้นะฮะก็เป็นตัว ตัวนี้เดี๋ยวเราเอาไปตัดกันนะฮะว่า เอาเฉพาะท่อนที่เราเล่นนะตอนนี้ ก็มี ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ละนะตรงด้านด้านหลังตรงเนี้ย ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เราสามารถที่จะตัดมันออกไปได้นะฮะ นะก็ split ไปเลยอย่างนี้ แยกออกไปแล้วก็กด delete ลบมันออกไปได้เลย นะ ทั้งคู่ นะ เราจะใช้แค่นี้สั้นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาวิดีโอ จาก ที่เราถ่ายเมื่อกี้เข้ามาได้เลย อ่ามันอยู่ในนี้เนาะวิดีโอยาวๆนี่วิดีโอยาวๆเดี๋ยวผมก็จะไปดูตรงช่วงที่เรา เล่นกีตาร์เนาะตรงไหน ลองเปิดดูก็ได้ไปวางไว้ห่างๆก่อน ก็ได้ อ่าตรงนี้ไหม ลองเปิดดู ใส่เข้าไปให้เห็นว่าทำยังไง อันนี้น่าจะยังไม่ใช่ หรือว่าใช่แล้ว ต้นตรงนี้ มาเดี๋ยวผมจะหนึ่ง สอง สามแล้วอัดตัวนี้เข้าไปนะ อันนี้เดี๋ยวจะตัดวิดีโอใส่เข้าไปให้เห็นว่าทำยังไง อ่ะตรงนี้นะฮะ อ่ะกลับไปผมจะ ทิมตรงนี้นะฮะ split split อ่า split ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช้ กดทิ้งไปเลยลบทิ้ง อ่าแต่ตรงนั้นเมื่อกี้มันถึงตรงไหน ถึงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปตัดอีกทีก็ได้นะฮะผมก็จะ split ตรงนี้อีกทีก็คือมันมัน split cursor เนาะ cursor วางตรงไหนมันก็จะ split split ตรงนั้นอ่า จบด้านหลังเราไม่ใช้ delete ไปเลย นี่ จากนั้นเราลากมันไปนะฮะ อ่ะมันไม่ยอมไป โอเค ลากกลับไป อันนี้คือไปวางทำห่างๆในตัวโปรแกรมเดียวกันเลยนะฮะในในชุดเดียวกันจะได้เห็นภาพ อ่า จากนั้น เราได้เสียง backing track โอ้อยู่นี่นะ ตรงนี้คือภาพเนาะเรา track วิดีโอขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะฮะจากนั้น ตรงนี้เราไม่ต้องการเสียงอยู่แล้ว <coughs> เสียงไม่เอา เอาแค่ภาพมา อย่างเดียวได้นะฮะเอาภาพไปวางไว้ เดี๋ยวตัวนี้เนื่องจากมันมีติดวิดีโอที่อยู่ใกล้กันอยู่เดี๋ยวผมจะลากเสียงออกไป อีกที่หนึ่ง อ่าแบบนี้ได้ เพื่อให้ไม่ไม่ให้มันทับกันนั่นเอง อ่าไปแบบนี้ เอาไปวาง อ่าให้ตรงกันกับเสียงตอนที่เราเล่นนั่นเอง โอเคเอามา เดี๋ยวบันทึกก่อนสาม สอง หนึ่ง อ่ะมาตรงนี้เราก็ตัดตัดวิดีโอตรงนี้เรียบร้อยนะฮะก็คือวิดีโอที่เป็นเสียงของตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะตัดเสียงออกนะฮะนี่ นี่ผมทำมันทับกันอยู่มันเลื่อมๆนิดนึงไม่เป็นไรนะเปิด ก็ใกล้เคียง อ่าก็เป็นแบบนี้อ่าโอเคผมจะตัดเสียงที่เราได้ยินปกติออกแล้วนะก็คือเสียงที่อยู่ในกล้องวิดีโอก็คือตัวนี้นะตัวที่เป็นภาพนี้เอา เฟดออกไปเลยนะมันก็จะเหลือแค่ backing track กับ ที่เราเล่นนั่นเองวิดีโอที่เราเล่นจะไม่มีเสียงนะฮะก็คือเราจะใช้เสียงจากที่เราอัดเข้าไปใน Vegas ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ อ่าแบบนี้นะ อ่าภาพมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่าผมไม่ได้เลือกให้มันเป็น เอช ดี เอาไว้ อ่ามันเป็นเท่าไหร่ ลองเลือก เอช ดี ไว้ก่อนอาจจะได้มองเห็น อ่าก็ได้อ่ะ โอเคนะมันภาพมันจะชัดขึ้น เป็นแบบนี้ อ่าถ้าเสียงเรายังไม่พอใจว่ามันเบาหรือดังเกินไปเราก็ ปรับลดได้นะฮะผมมันจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง อ่าโอเคแค่นี้ ถ้าเราไม่ใส่อย่างอื่นเพิ่มแล้วก็คืออยากจะใส่ตัวหนังสือหรือจะใส่อะไรก็แล้วแต่เราเนาะ อ่ามันก็จะมีเฟดมีนู่นมีนี่ใส่เอฟเฟกอะไรก็ไปเล่นกันเราเองแล้วกันนะ อ่า สามารถที่จะพิมพ์อะไรเข้าไปก็แล้วแต่อันนี้สำหรับคนที่ใช้ Vegas ปกติ ทีนี้เราก็ใช้ได้ตรงนี้ถ้าบอกจะเป็นแค่นี้ก็ได้เลยนะผมก็จะ จบตรงนี้เลยนะแล้วก็ render ออกไป ไม่งั้นเดี๋ยวค้างอีก <laughs> เราก็จะเห็นภาพตรงนี้ที่เราทำวิดีโอไว้นะผมเลือก ที่เราใช้งานตามปกติผมปกติใช้อะไรอยู่วะอ่า Magix อ่า Magix นี้ หรือตัวนี้วะ ไม่ได้ใช้นานแล้วอย่าลืม อ่าผมใช้ Magix ของอินเทอร์เน็ตนี่แหละอ่าแล้วก็เลือก หนึ่งพันแปดสิบ ก็พอเพราะว่าเรื่องนี้มันรองรับแค่ หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะแล้วก็ ไฟล์ที่ถ่ายได้มามัน แค่ ยี่สิบห้า frame rate ประมาณนั้นอ่าผมทำเป็นว่า ตัวอย่างนะฮะตัวอย่าง cover อันนี้ทำจนจบเลยนี่ แล้วก็อยู่ที่วิดีโอ render ไปเลยนะฮะจบแล้วนะสำหรับวิธีการก็มีอยู่แค่นี้นะฮะส่วนเรื่องการอัดเสียงนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์ของแต่ละท่านนะเอฟเฟกต์กีตาร์นะฮะคุณภาพเสียงเป็นยังไงก็ตามนั้นนะฮะแต่ว่า ถ้าออกมาอย่างนี้ใช้ซาวด์การ์ดออนบอร์ดก็ไม่ได้แย่นะฮะเสียงก็ จาก backing track อะมันเป๊ะๆอยู่แล้วเหมือนเดิมที่เราฟังเพลงอะไรเหมือนกันไม่ได้เสียคุณภาพลงไปนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอที่เราตัดต่อนะเราได้วิดีโอจากกล้องแบบไหนถ้าเราได้กล้องแบบนั้นเราก็ใช้ความละเอียดของกล้องของเรา ตามนั้นนะแต่อย่างนี้กล้องวิดีโอผมถ่ายมันเป็น โฟร์ เค แต่มันก็ย้อนแสง ตอนนี้มันทำได้สูงสุดเครื่องของ Vegas Pro ตัวนี้สิบเก้ามันมัน render ได้แค่ ระดับ เอช ดี เท่านั้นนะฮะมันยัง render โฟร์ เค ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่ได้ใช้แล้วผมใช้ DaVinci Resolve นะฮะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่อยมาทำตัวนี้แต่ว่าถ้าอันนี้มันก็ง่ายดีนะฮะแล้วก็คือจบแล้ว สามารถได้งาน cover ได้เลยนะนี่ก็คือ render ออกมา นี่ อาจจะช้านิดนึงเพราะว่า capture หน้าจอด้วย <laughs> นะก็เปิดหลายๆอย่างอยู่ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูไฟล์นี้ตอนท้ายตอนจบเลยนะว่าออกมาเป็นยังไงที่เรา ถ่ายกันแล้วก็ตัดออกมาเป็นอย่างนี้จะได้แค่ช่วงนี้จบเลยนะสำหรับงาน cover ก็ประมาณนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะฮะที่สอบถามเข้ามาแล้วก็วิธีการด้วยก็จบเลยตามคลิปแบบนี้เลยนะฮะคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะมันเป็นยังไง ตรงไหม อ่าตรงอยู่ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูตอนท้ายอีกทีแล้วกันนะผมท้ายคลิปผมวางคลิปนี้ไว้ท้ายคลิปอีกทีแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ได้ลาไปก่อนก็แล้วกันครับใครมีข้อสงสัยก็ยังสอบถามเข้ามาได้ทาง เพจหรือว่าทางคอมเมนต์ใน YouTube ก็แล้วกันนะฮะผมก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็จะมาทำให้ดูช่วงนี้ว่างอยู่ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ